สวัสดีค่ะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้เราจะเปิดไพ่สำหรับนิยมมู อ่ะ หนึ่งใบแล้วก็ใต้ไพ่เนาะ แต่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้วันไหนเดือนไหนปีไหนก็ได้ที่หยุดฟัง เชื่อว่าเป็นพลังงานของคุณเนาะ สถานการณ์ของคุณ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการเตือนสิ่งใดกับคุณ แล้วก็บอกกล่าวสิ่งใดกับคุณนะคะ วันนี้ที่มาเจอในคลิปนี้ โอ้โห พระพิฆเนศองค์ยืนค่ะทุกคน องค์สำริดนะ องค์เนี้ย อยู่ที่ฉะเชิงเทรานะคะ อืม มั่นคงยั่งยืน ความเจริญก้าวหน้าสำลิดผล เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ ไม่ว่าคุณจะทำการสิ่งใดช่วงนี้จะมีความมั่นคงและยั่งยืน อืม เจริญก้าวหน้า สิ่งที่คุณหวังไว้จะสำเร็จผลแล้ว เร็วๆนี้ ถ้ามีโอกาสก็ไปกราบไหว้ก็ได้ค่ะ อยู่ที่คลองเขื่อนเนาะ แปดริ้ว พระพิฆเนศองค์ยืน องค์ใหญ่มากๆ ใต้ไพ่บอกว่าหลวงปู่สวงเนาะ สันโดษสมถะมักน้อยสงบเงียบ ก็ช่วงนี้ให้ทำชีวิตอะไม่ต้องหวือหวาอะไร อืม แล้วก็ บางเรื่องก็ต้องสงบเงียบเนาะ ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องหวือหวา แล้วก็โฟกัสเป้าหมายเนาะ คุณจะมีความเจริญก้าวหน้า แล้วมั่นคงยั่งยืน อ่ะ ตาที่สามของเรา สามใบแล้วก็ใต้ไพ่นะคะ ต้องการสื่อสารสิ่งใดเพิ่มเติม ฮึบ ยื้อ อืม ยื้อ อืม ภูมิใจ วิญญาณ เหยื่อ อืม บางสิ่งบางอย่าง ที่คุณยึดติดไว้ยื้อไว้อะ อืม อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนาะ ทำให้คุณไม่ ไม่มีความสุขในชีวิตก็ต้องปล่อยไปเนาะ อืม อาจจะเป็น อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ ผลกรรมของคุณในอดีตก็แล้วแต่เนาะ อืม มันมีเรื่องให้ต้องเจ็บเห็นปะ ยื้ออะ มันเจ็บใช่ไหมเนี่ย ให้ปล่อยค่ะ สิ่งใดที่ เพราะว่าเขาบอกว่ายังไง ใต้ไพ่หลวงปู่สวง สันโดษสมถะมักน้อยสงบเงียบ บางคนอาจจะ จบจากคู่เนาะ เออ เพราะวิญญาณขึ้นมาแบบเนี้ย อืม อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรน่ะ หรือว่าบางคนอาจจะถูกหลอกถูกโกงให้เป็นเหยื่อเนาะ อืม เห็นปะ อาจจะหลงผิดอะ ในสิ่งต่างๆที่ผ่านมา เนาะ เออ แต่ไม่เป็นไรหรอก ให้เริ่มต้นใหม่ โฟกัสสิ่งใหม่ๆ ใช้สติ ใช้สมาธิ แล้วตั้งแต่วันที่คุณมาเจอคลิปนี้ วันไหนเดือนไหนปีไหนก็ได้ สิ่งที่คุณทุกข์มา สิ่งที่คุณเจอมา จะถูกเยียวยา เหมือนคุณจะโฟกัสความสำเร็จของคุณได้อะ เพราะว่าพระพิฆเนศองค์ยืนท่านบอกว่ามั่นคงยั่งยืน ความเจริญก้าวหน้าสำลิดผล อ่ะ สิ่งที่คุณคิดว่าน่าภูมิใจแล้วมันไม่ภูมิใจอ่ะ เนี่ย ที่คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่หลอกหลอนจิตใจคุณเนาะ แล้วคุณยื้อไว้ไม่ปล่อยสักทีเนี่ย คุณจะปล่อยออกได้ คุณจะละทิ้ง เนาะ แล้วก็เหมือนโฟกัสสิ่งใหม่ๆ พระพิฆเนศมาแล้วค่ะ องค์นี้เนาะ องค์สำริดก็คือความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้าเนาะ สิ่งที่ไม่เจริญก็ให้ปล่อยออกไป ไม่ต้องยึด ไม่ต้องยื้อ ไม่ต้องถือ เนาะ บางคนมีปัญหาที่กับ เขาเรียกอะไรอะ กับคนที่คุณรักหรือใดๆก็แล้วแต่เนาะ ให้ใช้ชีวิตสมถะ แล้วก็อยู่กับตัวเองให้ได้ก่อน สงบเงียบเนาะ ให้มีสมาธิก่อนเนาะ แล้วค่อยเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็ได้ แต่เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ ความสำเร็จกำลังมาเยือนคุณเนาะ อืม คุณจะรู้เองว่าสิ่งใดที่ดีกับคุณในชีวิต และสิ่งใดที่ไม่เจริญไม่พัฒนา คุณจะปล่อยออกแล้ว คุณจะไม่ยื้อ เราเชื่อแบบนั้นเนาะ แล้วคุณจะมีความภูมิใจในชีวิต อืม ทุกคนอะทำบุญทำกรรมไม่มาไม่เหมือนกัน ปฏิบัติหรือว่าใช้ชีวิตมาไม่เหมือนกัน แต่เชื่อว่าคุณมีความสำเร็จแน่นอน สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณโฟกัสเนาะ จะมั่นคงยั่งยืนและก้าวหน้า แต่ต้องใช้ระยะเวลานะ มันไม่ได้เร็ว อืม เนาะ โอเค แต่ก็จะได้ คุณจะภูมิใจในชีวิต วันใดวันหนึ่งเนาะ อืม โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สิ่งดีรับไป สิ่งไม่ดีปล่อยผ่าน อ่ะ ขอย้ำพระพิฆเนศมา พระพิฆเนศก็คือความสำเร็จ เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ มีความสำเร็จในชีวิต ไม่รู้ว่าเรื่องใดเนาะ จะมีเรื่องที่จะต้องภูมิใจ และได้รับความสำเร็จในชีวิต ตั้งแต่มาเจอคลิปนี้ วันไหนเดือนไหนปีไหนก็ไม่รู้ โอเคค่ะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ